สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็จะมาเก็บพริกนะคะ มาเจอพริกมันล้มเนาะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแล้วก็ลมแรงนะคะพี่น้อง พริกก็เลยล้มเนาะ เสียดายมัน กูรูก็จะมาปลุกมันตั้งขึ้น ก็จะทำหลักมัดติดกับหลักเนาะ กับเสาหลักของมันนะคะ กูรูก็จะมาทำเสาหลักให้พริกเนาะ พริกมันก็ดกอยู่นะคะ ต้นนี้ก็จะล้มเหมือนกัน กูรูก็เก็บไปหลายรอบ พริกขี้หนูนะคะเนี่ย เม็ดใหญ่ๆ สวยๆ นะคะพี่น้องจ๋า กูรูก็เก็บขายประจำเลยนะคะพี่น้อง ทั้งพริกขี้หนู ทั้งพริกกะเหรี่ยงเนาะ นั่นนะคะพี่น้องจ๋า พริกของกูรูก็มีทั่วไป ข้างในสวนก็มีที่ละต้นสองต้นก็อยู่ทางโน้นนะ มันก็ดกด้วยนะคะ มองไม่เห็นเนาะ มันไกลนะพี่น้องจ๋า อยู่นู่น แถวนี้ก็มี กูรูก็เอาหญ้าไม่ทันเนาะ แล้วก็เก็บฝรั่งด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ย กูรูก็เก็บฝรั่งไปขายด้วยนะคะพี่น้อง พอจะมาเก็บพริก อ้าว เห็นพริกมันล้มเนาะ มันก็ดกด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ข้างในนี่แหละค่ะ ที่กูรูมาเก็บก็เพราะมีออเดอร์มาเนาะ ออเดอร์พริกนะคะ กูรูก็เก็บหลายหลายรอบเหมือนกัน พริกดกๆ สวยๆ นะคะพี่น้องจ๋า ตรงนี้กูรูก็ปลูกพริก แต่ว่า <laughs> หญ้ามันรกนะคะพี่น้อง เดี๋ยวกูรูก็จะมาดายหญ้าก่อน ทำอะไรงานบ้านเสร็จแล้วก็จะเข้ามาดายหญ้าเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราก็จะทำเสาหลัก เอาพริกที่ล้มเนี่ยขึ้นเนาะพี่น้องจ๋า ลูกก็ดก ลูกก็สวยอยู่นะคะพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ กูรูก็จะทำหลัก เอาพริกที่ล้มขึ้นก่อนนะคะพี่น้องจ๋า ทำเสาหลักให้พริกก่อน อันนี้ก็จะล้ม เราก็จะทำทั้งสามต้นนี้นะคะพี่น้องจ๋า ปลูกมันตอนที่มันฝนตกนี่เลยค่ะ มันจะได้ไม่ตายเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ